สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง อภิ ชาแนล นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านหนองบัวแก้วตอนนี้ สิบห้า องศาค่ะ เย็นสบายสบาย เดี๋ยวไปตาม ไปนิมนต์หลวงพ่อกัน พี่เขยเตรียมใส่บาตรแล้วไปนิมนต์หลวงพ่อกัน อ๋อ แล้วอย่างบ่ใส่หมวกเท่แล้วหมวกใบหั่นนะยืมได้เป็นยัง สีดำสีแดงนะ เอามาจากไหนเมื่อวานนี้เห็นใส่อยู่อะหมวกเจ้านะ อย่างบ่ใส่หมวก หมวกเท่ๆก็ไม่ใส่อากาศมันเย็นนะ
ใช่ดิ
เออ เจ้าหัวใส่อะ เย็นหัว เท่หมวกเท่อะ <laughs> เตรียมใส่บาตรค่ะ เรากับข้าว ไปนิมนต์หลวงพ่อกันหลวงพ่อมาถึงไหนแล้วสายนี้ วันนี้เราจะบ่ายๆป้าแสงก็เดินทางไปทับเบิกแล้วค่ะ นัดรถเข้าไปประมาณสองหรือสามโมงไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเขาก็มารับ ไปโอ้ยแล้วช่วงยี่สิบหกยี่สิบแปดนะคะ อุณหภูมิ อุณหภูมิจะลดลงไม่รู้เท่าไหร่ต้องเตรียมเสื้อเตรียมผ้าห่มไปเลย อยากสัมผัสเหลือเกินอากาศแบบนั้นน่ะ ไม่ได้สัมผัสนานแล้ว เลขตัวเดียวอ่ะ เคยไปค่ะแม่ เคยไปคุณแม่สิบกว่าปีแล้วสิบปีแล้วมั้งไปนอนอู้เย็นเย็นต้องนอนเบียดนะ ไออุ่นคนนี่มันทำให้คนอุ่นได้นะ ไออุ่นจากแม่ อุ่นหันหลังชนกัน ไปปฏิบัติธรรมกับแม่ ดีนะแม่ไม่เป็นไรอ่ะ แม่แม่ ไอ้น้องสาวก็กลัวแม่จะนั่นหรือเปล่าเพราะแม่เคยเป็นปอดบวมมาก่อนอาการของปอดนี่มันจะเจออากาศเย็นไม่ได้ มันจะกำเริบ แต่โชคดี แม่ไม่เป็นไร โดยพลานิสงส์ของของการที่ตั้งใจไปทำบุญเนาะ นั่งสวดทำสมาธิจิตใจเข้มแข็งใช่ไหมฮะ มันก็อาพาธทั้งหลายหรือโรคต่างๆ มันก็ไม่มาหาเราได้ แม่ก็แข็งแรง ด้วย เย็นนะเนี่ย เย็น เวลาอากาศเย็นๆมันจะมีน้ำน้ำมูกใสๆออกมา แต่ว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นหวัดนะ อากาศเย็น ถึงไหนแล้วเนาะหลวงพ่อ ที่นี่ถนนถนนถนนทางเดินของบ้านหนองบัวแก้ว วันนี้ไม่ได้ถีบจักรยาน วันนี้จะเดิน โอ้กล้วยหอม เฮ้ยหมามันไม่หลีกนะต้นกล้วยหอมกำลังแตกหน่อไปอย่างแต่เช้าใช่ละ
ไปบ้านจัดแคมเอาเอานี่มาให้จัดแคมเนี่ย
อ๋อผักคาด รอท่านอยู่ตรงนี้ คือดอกทองอุไร นานมาขี้ หาขี้ขี้ เจ้าจะทำยังไงเนาะไม่ให้มันเลื่อนตรงนี้ ต้องใช้มือจับสองข้างอย่างนี้เหรอ ทองอุไรเบาบางแล้วไม่ดกละ พวกเราทองอุไรนี่มันเป็นได้ทั้งปี มีควัน ไอ้ยไม่มีไม่มีไอ ไม่มีควันออกจากปาก อาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ดูมันขับรถกันฟิวฟิวฟิว ขับรถน่ากลัว เดินมาสี่นาทีแล้วยังไม่เจอหลวงพ่อเลย น่ามาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว เดินมาสี่นาที วันนี้ไม่ไม่มีใครใส่บาตรซ้ายขวาไม่มีใครใส่บาตร อ้าวมีมีบ้านนี้ บ้านนี้ใส่บาตร ทำไมทัน บ้านน้องกิ่ง บ้านน้องกิ่งใส่บาตร ไปไม่ทันทัน เอ้ยหมามันนำหน้ามาเลยอะ หมานำหน้าอาจารย์มาเลยอะ ใส่ไวไปไม่ทัน มาสาย ไม่ได้บันทึกไว้ว่าวันนี้ใส่บาตรแล้ว <laughs> นั่นนิมนต์ค่ะ ยางไปทัน วันนี้หนาวนะสิบห้าองศา แล้วท่านก็ไม่สวมหมวกอีกแล้ว สิบห้าองศานะ
ห้าสามเมื่อก่อนสิบสอง
แล้วเออ แต่ยี่สิบหกยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนี่มันจะเลขตัวเดียวนะถ้าเบิกอะ่ะ เออขน้อยขน้อยขึ้นไปวันนี้แล้วนะขน้อยจะขึ้นไปทับเบิกตอนสามโมงวันนี้ ลงมายี่สิบแปด
เปิดอะ
ค่ะ ไปปฏิบัติธรรมที่ทับเบิกต่อทำที่ล่างแล้วก็ไปทำที่สูงต่อ ดีป่ะอาจารย์
เสียงของว่าเลย
ฮะ
เสียงของว่าลงมาว่า
<laughs> โอ้เพิ่นสร้างทางอาจารย์เคยขึ้นไปแล้วอย่างเพิ่นสร้างทางเป็นแบบสัตว์ในหิมพานต์เลยสองข้างทางไง
โอ้ไปบ่อยนะคนนะ
นี่ขึ้นไปแล้วยัง
เดี๋ยวนี้ไปขึ้นแผนที่ยังโดน
ปัจจุบันนี้ขึ้นไปแล้วยัง
ยังเลย
โอ้ขึ้นไปไหม เป็นทางแบบสัตว์ในหิมพานต์ทั้งนั้นเลยอะ ข้างบนก็เป็นเทพเป็นเทพเทวเทวดาเป็นเท้าเป็นเป็นเป็นพระพระพรหมพระอินทร์แล้วก็เป็นเทพเป็นเท้าเป็นคนทัน แล้วก็ แล้วก็ทางขึ้นไปก็เป็นสัตว์หิมพานต์ทั้งนั้นเลยอะ มีมีข้างล่างเป็นคนข้างบนเป็นสัตว์ข้างบนเป็นคนข้างล่างเป็นสัตว์กับเอิ้นสัตว์เมียงอะ หิมพานต์นะนะ แล้วสีสันสวยงามมาก
ผมเห็นนานแล้ว
ขึ้นไปก็ได้ก่อแล้วก็ลงมา เพราะว่ารถเขาแล่นมาซื้อๆในจานบ่ายสองอะ ไปบ่
บอบอบอค่าเจ็บเนี่ย
<laughs> หลวงพ่อขึ้นไปก็ได้ก่อขึ้นไปแล้วก็ลงมา เพราะว่าเขาไปส่งเขาน้อยซื้อๆแล้วเขาก็ลงมา จุ่มบริการนะ บ่ายสองโมงนะหลวงพ่อ สนใจไปเลย
อากาศมันเย็นๆนะมันขึ้นไปก็
ฮะ
อากาศมันเย็นเกิน
โอ้ยไปมึงไปมึงไปบ๊ายบาย มันเย็นไหมยัง
ขึ้นไปเย็นเลยเนี่ย
อู้
บ้านเราเย็นบ้านเราเย็นขนาดนี้
กลับวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดนี่สามโมง ไปหาพน้อยอะติดรถขึ้นไปเลยเนอะ
โอ้สามโมงวันที่ยี่สิบแปด
<laughs>
แล้วยี่สิบแปดเขาทำบุญนี่พอดีไหม
เออพอดี โอ้ไปแม่บายบายเนี่ยบนหนาวหรอกหลวงพ่อ เออ ไปสองโมงอะมีหนาวไหมยัง ไปเบิ้งไหม
สัตว์มันงอกเนาะ
ใส่บาตรค่ะ
อ่าอืม
เดี๋ยวใส่บาตร
โอ้ยล่างหินตรงนี้แล้วขึ้นไปข้างบนก็ต้องว่าแล้ว
ตัวแทนใส่ใส่บาตรมาแล้วกลับมาจากระยองสองอาทิตย์ <laughs> เมื่อวานพาไปหาตำรวจ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชันโตสาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา เอสเนจังวทาปจายโนจตารโอธรรมวันทันติอายุวโนสุขัง พลัง
สาธุค่ะ เนี่ยตัดสินใจได้ บ่ายสองโมง ลงมาสี่โมงโอ้ขึ้นไปมันไม่ไม่เย็นหรอกหลวงพ่อมันร้อน มันแดด
เคยขึ้นไปแล้วมันเย็น
มันแดด
ขึ้นไปตั้งก่อนนะ
คือ
กลางวันเนี่ย
แล้วก็ตาม เด็กวัดก็ตาม ตามหลวงพ่อเหมือนเดิม มอกลงเลยนะ โอ้รถบรรทุกมาคันเบ้อเร่อเลย มึงเห็นภาพมันก็ไม่ชะลอความเร็วนะ อืม รถบรรทุกขน ขนอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ซอยหกไม่ใส่บาตร ซอยหกตื่นสาย แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าวัดวันนี้มีหมอกค่ะหมอกลงหน่อยๆอากาศเย็นสดชื่นมากเลย สิบห้าองศานี่สบายๆเลยนะไม่หนาวมาก ถ้าสิบสามองศานี่มือจะเย็น สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่ทำอะไร เก็บใบมะกรูดเหรอ น้องม่วงก็ออกช่อ ม่วงเริ่มออกช่อแล้ว พี่สาวที่ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะ ไปนอนเป็นเพื่อนพระแสงสองคืนคืนแรกเพื่อนลืม <laughs> คืนแรกเพื่อนจำไม่ได้เอาใจใส่ดีมากเลยเหมือนแม่หลานแม่หลานรักของแม่ นี่วันนี้จะมารีวิวโดมให้นะไปรับหลวงพ่อก่อน ทางข้างขึ้นเลยจากแคลแล้วล่ะ ไม่ใช่ลงมาจากทับเบิกนี่เมทัลชีตมุงแล้วนะโอ้ ก็น้อยลงมานี่แป้นเนี่ยอุ้ยหลังคาขึ้นแล้วโหเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
ไม่มันไม่ไหวขนาดนั้นเขา
เนาะ
จะเชื่อมเสร็จ
ก็สิ้นเดือนเนี่ยแหละลุงเจอมาสิ้นเดือนก็
กว่าจะสิ้นเอ เชื่อมเสร็จมันข้างล่าง
เอออีกสองมื้อนึงก็
เยอะอยู่เหลืออยู่
ตั้งสี่มื้อ ห้ามื้อนะ
อิวัตนาเจเลสเนจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุขนาดสี่กรัมก็ได้คะ
ยังไม่รู้เลยครับแต่จะไปนานหน่อย
โอ้ไปไปโดนเนาะ
ครับผม
ไปยั่วลูกสาวเหรอ
ครับผม
อ้าวกล้วยขายหมดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โหประกาศมาไปแล้ว
ปะโถไปไปเหมาไปทับเบิกอย่างน้อยเดียวเนี่ย <laughs> <laughs> ตรงท่านกัน ตรงท่านเป็นโรงฉัน เขาเรียกเขาเรียกโต๊ะฉันนะ ไม่ใช่โรงโรงมันต้องใหญ่นะต้องเรียกโต๊ะฉัน ห้องฉันก็ไม่มีฝานะหลวงพ่อนะ โต๊ะฉันโต๊ะฉัน หอฉันก็ไม่ใช่ แล้วท่านก็จะมารวมไว้ตรงนี้ไปรับ หลวงพ่อน้อยกับหลวงพ่ออ้วน แล้วค่อยมารีวิวโดม รีวิวโครง เมื่อวานเมื่อวานรีวิวถึง <laughs> แถวที่สี่ เดี๋ยว เย็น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  แล้วอยู่คนเดียวที่ค่ะ อ๋อ ป้าบ้านคนเดียว ลูกสาวไปเปิดร้านอยู่โน่นเหรอร้านเห็นมาเปิดร้านกาแฟ เปิดที่กรุงเทพเหรอคะอ๋อซื้อร้านอย่าง ไปดูแลไปดูแลกิจการกับลูกสาวโอ้สาธุดินดีด้วยค่ะ คุ้มวรโชติ ซื้อกับข้าวกัน ข้าว ซื้ออย่างคุณพี่ ยังไม่ได้ยินค่ะเขาไม่ได้ยิน ซื้ออะไรคะ อ๋อ ดูซิว่าจะเจอท่านตรงไหน อันนี้เราก็เดินช้าๆอืมอากาศแบบนี้ชอบมากอากาศเย็น กำลังสบาย เดี๋ยวป้าแสงขึ้นไปทับเบิกได้ดูบรรยากาศทับเบิกตั้งแต่บ่ายๆนี้เป็นต้นไปนะคะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ จากเหมาะอย่างที่ที่ราบ บ้านหนองมะแก้วสู่ที่สูงวัดป่าภูทับเบิกไปภูกันค่ะ ตอนบ่ายๆพาไปเบิ่งภูกันเด้อ พาไปเที่ยวภูพาไปอยู่ภู ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดห้าวันค่ะ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด เจ็ดสี่วันห้าคืนเอ้ยสี่ ยี่สิบ สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด สี่คืน ห้าสี่คืนห้าวัน นี่ก็ดูดูไปก่อนนะวันนี้ ทับเบิกห่มผ้าป่ะมันไม่ใช่หน้าหน้าฝนทับเบิก ทำอะไรเหรอคะคุณยายเพื่อนคุณแม่ อีปุ๊กมาอย่างอีกแล้วนะ กระเทียมเหรอ กระเทียมเนี่ยไปตามกระตำส้มแซ่บเนาะ ใบมันนะ ครับปะ อีปุ๊กไม่อย่างอีกแล้วนะ ละข้าวโพดต้มมาดิ ทำแปลงเตรียมปลูกข้าวโพดปลูกหอมผักชี กระเทียมอ้าวหอมหอมโลกแล้วติ
ลูกโดนแล้วนะ
เลอ
ทำสกัดซอส
ไว้เป็นแนวมัน เนี่ยพอปลูกเสร็จมันจะแก่แล้วก็จะเป็นเม็ด แล้วก็เอาไว้เป็นแนวเป็นพันธุ์ต่อไป
แนว
ประกาศไอ้นั่น ประกาศสอมนี่ประกาศสอมนี่ภาษากลางก็ประกาศก็ ประกาศกวางไม่ใช่กวางตุ้งอ่ะโมเมนเนาะ
ตรงนั้นน่ะ
กวางตุ้งอ่ะเหรอเออ
ใช่จังก็
หวานนะ
วานเอา
เออหวานนะตีบ่ต้องบ่ต้องปลูกบ่ต้องเอาเบี้ยปลูกสิ
วานห่างๆไว้
อืมวิธีวิธีการปลูกก็เอาเม็ดมันหวานแล้วมันก็ขึ้นนะแบบนี้พอพอมันแก่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะเก็บเม็ดมันไว้เป็นแนว เป็นพันธุ์
มันซื้อเอาทุกปีน่ะ
ละ ต้องซื้อมาติ
ซื้อเอาเป็น
โอ้ สัมพรบ่เจ๊งเธอนะไอ้บริษัทขายเมล็ดเนี่ยเนาะ อันนี้ยกดินไว้เพื่ออะไรเนี่ยสร้างสร้างมีอย่างนี้ อีสร้างบ้านตี
โอ้ยช่างบ้านนะเขาบ่ปลูกหรอก
เหรอบ้านผู้ใด
วันเช้าว่า
อ๋อ บ้านลูกสาวยับตี
เช้าหอมน่ะ
อืม อ๋ออีสร้างอีทันสมัยหลังนึง อันท่านอนุรักษ์ไว้เด้อ บ้านหลังนั้นนะ
อันนี้ก็เอาไว้เห็นนะ
อย่าสุม้าง
บ่มีเงินสร้างหรอก
มีตังก็เอา